ค่ะ FC วันนี้นะคะแอดมาติดตามเลขฝัน
สวัสดีครับ
เพราะว่าคุณลุงบอกว่างวดที่ผ่านมาฝัน ขี่รถจักรยาน จักรยานคันนี้มีเลข 700 โอ้โห คุณลุงบอกว่าเฮงจริงค่ะ ได้ 00 ได้ 700 3 ตัว วันนี้มาตามล่าเลขฝัน คุณลุงบอกฝันอย่างนี้มีอีกนะคะ วันนี้มาติดตามคุณลุง เดี๋ยวแอดจะเข้าไปคุยกับคุณลุงค่ะ
ได้สามตัวตรงๆเลยเนาะ
สามตัวตรงๆครับ
ตามตรงๆตามความฝัน ขี่รถยัง
ขี่รถจักรยานนี่รถจักรยาน
ขี่รถจักรยาน
พอลงมาดูเลขก็เห็นเลขอยู่นั่นเลย
เหรอเลขอย่างในรถจักรยาน
ก็070
070 สามตัวตรงเลยเนาะ
ครับ ครับ
สามตัวแตกเขาเรียกว่าสามตัวแตก
ครับ
เรทราบข่าวว่าคุณลุงคุณตาเนาะได้สามตัวแตกในความฝัน
ครับ
มันนี่ผมลอยสามน้ำสุกกับคนมีฝันเพิ่นกับมาตามความฝันของคุณตาเนาะ
ครับ
ว่าวันนี้คุณตาเพิ่นฝันอย่างฝัน
นั่น แหละ สี่ตัวนั่นแหละ544
544ฝันว่ายังไงไหน
ได้ทำบุญโยนสละเลย
ฝันว่าจังไหนก็ถึง
ได้ทำบุญอยู่ที่สำนักสงฆ์
ได้ไปทำบุญที่สำนักสงฆ์บ้านใดเนาะ
บ้านปรวาส
นี่ไปละวัดนี่นะนี่บ้านคุกยม
บ้านโคกยอม
มันโคกยอม
ครับ
สำนักสงฆ์มันโคกยอม
ไปถามหลวงตาก็ว่าพศอะไร2544
เขาตั้งสำนักสงฆ์ 2544ลุงเล็กมาตีเป็นเลข
ครับ ครับ นี่ที่เป็นเลขไป
เนาะ มาตีเป็นเลขเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
ครับ
นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2506 2568เป็นเลข2544
นี่จะถึงแล้วนะ
สถิติที่ผ่านมาที่คุณลุงฝันบอกคุณลุงฝันแม่น ผ่านมากี่งวดแล้วคะสถิติ
สองงวดแล้ว
2 งวด ที่ได้ตรงๆนี้ก็คืองวดที่ผ่านมา
สองงวดไอ้งวดไอ้51ก็ตรงๆเลย
51 ก็ได้
51กงๆเลย
51 งวดก่อนเนาะ
มีที่มาที่ไปยังไงคะ51
มันก็นอนฝันว่า มันก็ยังว่าอะไรเนาะ แต่เขามีคนเขาไม่จับหัวเรา อะไรก็ตีไป คนก็หนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
หัวก็ห้าไป1551
1551เข้าสองตัว
สองตัวแค่นั้นแหละ
แต่งวด
งวดนี้ก็ฝัน
วันนี้ก็ฝันแล้ว
วันที่ฝันได้โดนสี่ตัว
4 ตัวที่คุณลุงบอกคือเลขอะไรคะ4 ตัวก็คือเลข
นี่ก็ฝันเหมือนกันเลยตัวนี้เนี่ยมีไหนมีแต่ฝันแต่ 9
โอ้ตัวคุณน้อยอาทิตย์อยู่ตลอด
9 9 4 9 4 9 7มันก็ฝันแต่เราตีไม่ถูก
ดูข้างฝาก่อนค่ะ
ก็ให้ทุกงวดเลย
2544
ในทุกงวด
เราตี
ถ้าเราตีเป็นเนาะจับ
89
ถ้าตีเป็นมันก็ทุกงวด
เป็น ตีเป็นแล้วจับมาจับคู่กันเนาะ
นี่
งวดที่3
9 4 9 7มันก็ฝันเหมือนกันนั่นแหละ
94 97วันนั้นมาออก97เนาะมันแต่จับคู่ไม่ได้
วันนั้นแกนู่นไอ้9 ไอ้936เราชื่อแต่ เราซื้อ936มันออก836ดูดิ
อืม
สองตัวไม่เอาเอาแต่สามตัว
ค่ะ
อ่า
ถ้าเอาสองตัวแล้วมันก็
ในแต่ แสดงว่า
ทุกงวดเลยแหละ
ความฝันก็เข้าทุกงวดแต่เราจับไม่ตัดสองตัวบางทีเราจับบ่ถึงเนาะ
ครับ ถ้าเราตัดสองตัวก็พอดีแล้วจบเลย
ส่วนมากคุณลุงฝัน ต่องวดหรือว่า
ต่องวด
ต่องวดเลยหรือว่าคุณลุงจะฝันใกล้วันอีกรอบหนึ่ง
โดยมากมีเด็กฝันในตอนวันพระ
ฝันวันพระเป็นวันพระใหญ่
อันนี้ก่อนพระ
ถ้าอย่างเลขที่คุณลุงเขียนไว้ข้างฝา89 2544คุณลุงจะฝันอีกไหมคะ
ก็ยังไม่รู้เนาะ
อืม
ที่ผ่านมาคุณลุงได้ฝัน อีกไหมที่ได้ 51
ถ้าไปดูวันพระก่อน วันพระ
ก็ยังติดตามคุณลุงต่อ
วันพระ
แต่วันพระดิฝันได้
ถ้าฝันย้ำเขาเรียกว่าฝันย้ำย้ำตัวเดิมจะเป็นเพิ่มเติมอีกก็ได้เนาะ
ถ้าฟันย้ำก็มีเลขนั่นแหละไอ้070
ทำไมต้องฝันย้ำงวดที่แล้วลุงฝันย้ำ070เนาะ เพราะงวดนี้ต้อง
เหมือนกันนั่นแหละ
จะ
พี่ใหญ่ตันห้อย เอาแป้งให้อีก
ครับ
เอาใบเอานี่ให้
นะคะคุณลุงก็เล่าความฝันนะคะเมื่อกี้บอกว่าเลขอยู่ข้างฝาเลขนี้คุณลุงฝัน
เข้ากินอีก
ใน
ว่า ได้ไปที่วัด
รออีกโค้งสุดท้ายว่าจะฝันถ้ามีโอกาสมาตามเนี่ยโทรมาถามว่าฝันโทรมาตามว่าโทรมาถามว่า
อะไรนะคุณลุง บอกว่า
ได้ฝันเพิ่มเติมอย่างไรเนาะ
วัด
ครับ
แล้วขอเบอร์โทรลุงบ้างเนาะ
สำนักสงฆ์ นะคะน่าจะเป็นบ้าน
เบอร์โทรอะไรเนาะ
เบอร์โทรไม่มีครับ
น่าจะเป็นเลขที่นะคะ
นะ
ก็เลยเขียนไว้ข้างฝาให้ FC
ก็วันที่12 มันก็วันพระอีก
ติดตามคุณลุงนะคะเดี๋ยวแอดจะ
ครับวันที่ 12 วันพระใหญ่ด้วย
วันพระครับเดี๋ยวค่อยมาดูวันพระ
มาตามโค้งสุดท้ายให้คุณลุงเลี้ยงค่ะขอบคุณ
ไปดู
FC นะคะ